ไข่ทองคำจริงๆด้วยวะ ลูกขนาดเนี้ย มันจะขายได้เท่าไหร่กันวะ
ป๊อปช่วยฉันก่อน
เฮ้ยไม่ใช่ดิ ต้องเอาไปประมูลราคาเนี่ยมันได้เยอะกว่านี้แน่นอน
ป๊อป ฉันอยู่นี่ พาฉันไปโรงพยาบาลก่อน
อ้าวนิ่มแล้วนี่มันนอนอยู่ไหมตรงนั้นอ่ะมานี่ดิมา โอ้ ค่อยๆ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 
โอ้ย คอเคล็ดเจ็บมากเลยอะ ป๊อป เอาน้ำให้ฉันหน่อยสิ
เดี๋ยวก่อนนิ่มผมกำลังประมูลไข่ทองคำอยู่คุณเนี่ยถ้าเราประมูลได้สัก50,000นี่ดีเลยนะเราจะได้มีเงินใช้เรื่อยๆไงอีกอย่างหนึ่งอ่ะผมก็ได้ไม่ต้องไปทำงานให้เหนื่อยแล้วไงนิ่ม
นี่ คุณจะไม่ทำงานไม่ได้นะป๊อป ฉันไม่ได้แบ่งไข่ออกมาทุกวันนะ
เงียบกว่านิ่ม นิ่มผมประมูลได้100,000นิ่มโอ้
ฮะ100,000เลยเหรอ แล้วเขาจะเอาเงินให้เราจริงเหรอป๊อป ใช่เป็นมิจฉาชีพนะ
บ้าเหรอนิ่ม คนประมูลเนี่ยเขามีประวัติการซื้อขายอยู่แล้วปะ คุณเนี่ยคิดมากนะ
สวัสดีค่ะ ฉันคือคนที่ประมูลไข่ทองคำ
อ๋อได้ครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นี่ครับไข่ทองคำของแท้ครับ ไม่ใช่ของปลอมแน่นอนครับผมนี่ยืนยันได้เลยครับ นอนยันตรงนี้ก็ได้นะครับ
โอเคค่ะ
สวัสดีครับ
ได้เงินจริงเหรอป๊อป
ต่อจากเนี้ย กูมีช่องทางรวยแล้วเว้ย <laughs>
ป๊อปนี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ยคุณพาฉันมาที่นี่ทำไม แล้วนี่ คุณให้ฉันใส่ชุดร้อนๆนี่ทำไมนะฮะ
นิ่ม ผมไปศึกษาวิธีที่ทำให้คุณออกไข่ได้วันละหลายๆฟองนะ วิธีเนี้ย คุณนะ ต้องอยู่กับสภาพแวดล้อมที่มันอบอุ่น มีกลิ่นไอของธรรมชาติ แล้วก็มีฟางนุ่มๆเอาไว้เป็นไข่ไงนิ่ม
นี่คุณจะบ้าเหรอป๊อป ฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้
นิ่ม แต่ผมมีลูกค้าที่ต้องการไข่ทองคำเนี่ยมากขึ้นนะ มันก็มีวิธีนี้วิธีเดียวเลยคุณช่วยผมหน่อยนะ
ป๊อป คุณเคยคิดถึงสภาพจิตใจฉันบ้างไหม คุณเคยถามฉันสักคำไหม ฮะ ว่าตอนที่ฉันเบ่งไข่น่ะฉันรู้สึกยังไง ป๊อปคะ นี่ว่า คุณไปทำงานเถอะนะ
นิ่ม แต่ไข่ทองคำเนี่ยมันทำเงินให้เราสองคนได้เยอะเลยนะนิ่ม แล้วทำไมผมต้องไปเหนื่อยนั่งทำงานงงๆๆด้วยอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ต่อไปเนี่ย คุณต้องอยู่ในนี้เท่านั้นเข้าใจเปล่า ใครถูกมากวะ สวัสดีครับคุณเอครับ
คุณป๊อปคะ พรุ่งนี้สะดวกนำไข่ทองคำมาประมูลที่งานด้วยไหมคะ รอบเนี้ยมีเศรษฐีนักธุรกิจรวยๆเพียบเลยนะคะ ไม่แน่นะคะ ประมูลรอบเนี้ยคุณอาจจะได้ถึง8หลักเลยค่ะ
8 หลักเลยเหรอครับ แล้ว8 หลักนี่มันเท่าไหร่ครับ
10 ล้าน100 ล้านค่ะ ยังไงก็อย่าลืมมาประมูลด้วยนะคะ ทุกคนรออยู่ ขอบคุณค่ะ
ครับ รวย รวย รวยแบบไม่ทันตั้งตัวเลยกู
มีอะไรอะป๊อป
ไม่ได้การละ นิ่ม คุณต้องเบ่งไข่ออกมา เดี๋ยวนี้
ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมงานประมูลไข่ทองคำครั้งนี้ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ หากใครประมูลไข่ได้ กรุณาเซ็นเช็คโดยทันทีนะคะ ขอเชิญคุณป๊อปเจ้าของไข่ทองคำค่ะ
ไข่ทองคำนี้ มีความหมายกับผมมากนะครับ ผมจะส่งต่อให้กับคนที่คู่ควรนะครับ เอาละครับ เริ่มประมูลได้ครับ
500,000ค่ะ
1 ล้าน
2 ล้านครับ
5 ล้านค่ะ
6 ล้านค่ะ
7 ล้านครับ
8 ล้าน
8,888,888 บาทค่ะ
9 ล้านค่ะ
9 ล้าน 5
10 ล้านค่ะ
ปิดประมูลอยู่ที่10 ล้านครับ และคนที่ได้ไข่ทองคำนี้ไปก็คือคุณ ยามยียีครับผมขอเสียงปรบมือนะครับ ว้าวว้าว ชิบหายละ
นี่ คุณกล้าเอาไข่ปลอมมาหลอกพวกเราเหรอ
ผมไม่ได้หลอกนะครับคือ เมียผมเบ่งไข่ออกมาไม่ทันนะครับ
ไอเด็กเลี้ยงแกะเอ้ย
ไอ้เดี๋ยวครับเดี๋ยว
เอาตัวมันไป
โอ๊ยเดี๋ยวก่อน
โห ยินดีด้วยนะคะ บ้านหลังเนี้ยเป็นของคุณแล้วค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าจะมีไข่ทองคำบนโลกนี้ด้วย ว่าแต่คุณเอามาจากไหนเหรอคะ
คือว่า มันเป็นของบรรพบุรุษของฉันนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าฉันรู้ว่ามันขายได้ราคาดีขนาดนี้เนี่ย ฉันคงไม่ทนอยู่กับคนแบบนั้นหรอก ต่อจากนี้ไป ฉันจะต้องอยู่ด้วยตัวเองให้ได้